ตอนนี้อนาคตของเมืองชเวโก๊กโก่จะเป็นอย่างไรยังเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับแต่ถ้าดูจากภาพนี้ครับเป็นภาพถ่ายจากคืนวันนี้ก็ยังไม่มืดลงซะทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับถ้าย้อนกลับไปนี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่มีการท้าทายกลุ่มทุนจีนสีเทานะครับแต่ที่ผ่านมาเราก็เห็นว่ากลุ่มทุนจีนสีเทานั้นสามารถเคลื่อนย้ายแล้วก็กลับมาเติบโตได้ทุกครั้ง
มองจากฝั่งไทยเมื่อคืนนี้เครนในเมืองชเวโก๊กโก่ยังทำงานอย่างต่อเนื่อง ส่วนไฟฟ้าแม้ไม่พบไฟส่องสว่างในอาคารที่ระบุว่าเป็นคาสิโนและสถานบันเทิงแต่ในส่วนของที่อยู่อาศัยยังคงมีไฟฟ้าใช้ตามปกติ ภาพเหล่านี้อาจบ่งบอกว่าเมืองชเวโก๊กโก่ยังเดินหน้าต่อทั้งที่กองกำลัง BGF ประกาศปราบปรามธุรกิจสีเทาและประเทศไทยหยุดส่งไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตและน้ำมันไปประเทศเมียนมากว่า 2 สัปดาห์ ก่อนหน้านี้การปราบปรามธุรกิจสีเทาเคยเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ เมืองสีหนุวิลประเทศกัมพูชาเคยเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยกลุ่มทุนจีนรวมถึงธุรกิจสีเทาตั้งแต่ปี 2559 กระทั่งปี 2562 รัฐบาลจีนปราบปรามกลุ่มธุรกิจสีเทาในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างจริงจังพร้อมกดดันรัฐบาลกัมพูชาจนต้องประกาศให้พนันออนไลน์เป็นสิ่งผิดกฎหมายทำให้ทุนจีนย้ายออกจากพื้นที่ทุกวันนี้อาคารกว่า 1,000 แห่งยังถูกทิ้งร้าง ส่วนหนึ่งย้ายไปจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาขณะที่บางส่วนย้ายไปที่คิงโรมันในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำเมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้วประเทศลาวทำให้ทั้งสองพื้นที่ถูกจับตาจากรัฐบาลจีนว่าเป็นแหล่งอาชญากรรมแห่งใหม่ กลางปี 2567 นายจ้าวเว่ยนักธุรกิจชาวจีนผู้ลงทุนในคิงโรมันประกาศให้ความร่วมมือกับตำรวจลาวเข้ากวาดล้างขบวนการคอลเซ็นเตอร์ในคิงโรมันหลังถูกรัฐบาลจีนจับตามองและกดดันอย่างหนักว่าเป็นฐานธุรกิจสีเทาและเอื้อให้มีการหลอกลวงผ่านออนไลน์ ปฏิบัติการเกิดขึ้นช่วงเดือนสิงหาคม 2567 ตำรวจลาวควบคุมผู้ต้องสงสัยเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาในคิงโรมันได้กว่า 700 คน
ธุรกิจพวกนี้มันเคยเรียนรู้ประวัติศาสตร์ว่าถ้ามีปัญหากับทางการจีนเมื่อไหร่เนี่ยจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ลำบากเขาก็เลยจำเป็นจะต้องเคลียร์ตัวเองเขาก็จะต้องจัดการกับธุรกิจพวกนี้ไม่ให้มีไม่งั้นจะโดนมาตรการที่มันหนักขึ้นเรื่อยๆเนาะดังนั้นหมายความว่าเราก็อาจจะเห็นหนังฉายซ้ำแบบเนี้ยเกิดขึ้นได้อีกกับชเวโก๊กโก่แต่ทีนี้คำถามที่ยังตอบไม่ได้ก็คือพอแตกจากชเวโก๊กโก่แล้วจะไปไหนต่อ
สิ่งที่ตามมาหลังการกวาดล้างธุรกิจสีเทาในพื้นที่คิงโรมันประเทศลาวและเมืองสีหนุวิลประเทศกัมพูชาคือความซบเซาทางเศรษฐกิจเพราะเมืองเหล่านี้ขับเคลื่อนด้วยเม็ดเงินมหาศาลที่ได้จากการทำธุรกิจผิดกฎหมาย ผู้เชี่ยวชาญมองว่าหลังจากนี้ธุรกิจผิดกฎหมายต่างๆจะย้ายออกจากเมืองชเวโกโกเช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นกับเมืองอื่นๆก่อนหน้านี้แต่อาจต้องเฝ้าระวังเรื่องการถูกใช้เป็นแหล่งฟอกเงินเพราะสถานบันเทิงและคาสิโนอาจยังมีอยู่
อะไรที่เป็นดำเลยเนี่ยไม่น่าจะมีเช่น การค้ามนุษย์หรือทรมานหรือว่ากระทำละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรงเนี่ยเขาไม่น่าจะให้มีสองไอ้ที่มันดำเทาเนี่ยเช่นอาชญากรรมล่อลวงฉ้อโกงอะไรเงี้ยก็น่าจะมียากแต่ไอ้การฟอกเงินเนี่ยมันอาจจะยังมีอยู่เพราะว่าสิ่งที่น่าจะเหลืออยู่แน่ๆก็คือเรื่องคาสิโนหรือ entertainment complex อะไรเงี้ย
เบื้องต้นเนี่ยเมืองอาจจะร้างอยู่ช่วงหนึ่งมั้งแต่ infrastructure มันยังอยู่โครงสร้างพื้นฐานมันยังอยู่ถนนหนทางอยู่ตึกยังอยู่นะคะมันมี entertainment complex อยู่ในนั้นอยู่เรียบร้อยแล้วออฟฟิศต่างๆก็ยังอยู่นะส่วนตัวคิดว่าเขาน่าจะเปิดรับนักลงทุนรายใหม่แล้วก็ให้นักลงทุนรายเก่าก็อาจจะกลับเข้ามาทำกิจการแต่น่าจะเป็นกิจการทำการพนันออนไลน์ก็อย่างที่บอกถ้ามันเป็น entertainment complex เนี่ยมันสุ่มเสี่ยงต่อการถูกบีบบังคับหรือถูกกดดันเนี่ยนะคะน้อยกว่าสแกมเมอร์อยู่แล้ว
สิ่งที่พบเห็นจากการปราบปรามธุรกิจสีเทารอบชายแดนไทยตลอดหลายปีที่ผ่านมาคือการเคลื่อนย้ายฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมระหว่างพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำประเทศลาวเมืองสีหนุวิลประเทศกัมพูชาและจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา มีรายงานว่าปัจจุบันเริ่มพบกลุ่มทุนจีนสีเทากลับมาเคลื่อนไหวในเมืองสีหนุวิลอีกครั้งส่วนที่คิงโรมันก็พบการขยายตัวต่อเนื่องในช่วงระยะหลัง ซึ่งต้องจับตามองว่ากลุ่มธุรกิจจากจังหวัดเมียวดีจะใช้พื้นที่เหล่านี้เป็นฐานระหว่างถูกปราบปรามหรือไม่ นักวิชาการเห็นคล้ายกันว่าการย้ายฐานและกลับมาเติบโตอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อหากประเทศต่างๆผ่อนคลายความเข้มงวดลงเมืองชเวโกโกรวมถึงเมืองสแกมเมอร์ต่างๆในจังหวัดเมียวดีก็เช่นกัน อาทิตย์ โชติสัจจานันท์ ThaiPBS รายงาน